สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ นี่ป้าไทยบ้าน
คนได้สองคืนแล้วขี้ค้าน
เพิ่นจมอีหยัง อ้าวมันก็มันเหี่ยวปานนั่นมันสิเกิดอยู่บ่
ป้าไทยบ้านปลูกยิ่งมันได้หั่นน่ะเรากำลังมีแสง
โอ้เนาะ
ไม่มันเอ้ยมันเหี่ยวไงมัน
พ่อเปาต้องรอก่อนเด้อพี่ล้อมเอาต่อแล้ว
ถ้ารดน้ำเราก็แตก
เพราะพี่ล้อม
โอ้พี่น้องเอาแล้ว
พี่ล้อมเอาต่อแล้วเด้อ
เราเอาลงดินไงมันไม่อยู่ดูดินเนี่ยเนาะมันเลยเหี่ยวนะพ่อเนาะ
เอาเขาควรเอาสิ
เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะนี่
เออควรเอาสิทีละวัน
ช่วยนะคะ
เอารถเขาน่ะตามสบายดอก
ป้าท้ายบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็พากัน
ถ้ามีมีแห้งก่อน แล้วก็จะเอาน้ำถวาย
พากัน
แหม
ถอนหญ้าต่อสักให้มันแดดร้อนก่อนเดี๋ยวค่อยไปเนาะเพราะว่าเราถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็สบาย
โอ้ยก็ถอนแต่เช้านี่ละเจ้ากะ
นั่นแหละค่อยถอนมานู่น
แดดนะมันเห็ดแดด
แถวแถวนั้นค่อยก็ทั้ง โอ้ยบันไดสวรรค์ค่อยก็เรียบร้อยแล้ว แต่เช้านู่น <laughs>
แหมเสร็จแล้วงานเรา
บันไดสวรรค์ค่อยก็เรียบร้อยแล้วเราก็ถอนหญ้าไปหนุนตัวนู้นค่อยก็ถอนเตียนหมดแล้ว รดน้ำค่อยก็เสร็จแล้ว ถอนหญ้าต่อ ป้าท้ายบ้านพูดถึงใคร
แล้วก็นะคะเปลี่ยนกันเอาเนาะค่ะน้ำ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ คิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆ
แม่นแล้ว
นะคะคุณวริศราคุณสุธีนะคะ
คิดดีทำดีมันก็
โอ้คุณเอ่อ
ดีเบิดแล้วเนาะ
มานี่ คุณ อะไรคะเนี่ย เอ่อนะ
เออตรงนี้น้ำเยอะนะเนี่ย
น้ามีบอกค่ะคุณนาง
คือบ่
มานี
คอยเห็น
ไม่เป็นไรค่ะทำช่องเลยค่ะคุณสุธีนะคะ วันนี้ค่ะแม่คิดถึงเด้อคิดถึงเหมือนกันค่ะ
มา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 ซอยกันซอยขัน
ตีคุณตีคุณสำรวย
หดน้ำเอา <laughs> เอาผ้าบ่แบ่งมาปัดสายผัดบ่เอามาบัดนี้
ค่ะนะคะมุ้ยจ้า สวัสดีค่ะน้องพ่อปาวันนี้นะคะเดี๋ยวรอดูคุณป้านะคะคนไปตลาดดึกนะคะไปตลาดผลไม้นะคะ
ฮะ เดี๋ยวเราก็ช่วยกันนี่แหละ
คุณบัวสวัสดี
ไม่มาฮอดหรอบอก
น่าจะมาเต็มคันรถนะคะ เอฟ ซีวันนี้
ถอนยาผัดบ่ได้อันนั้นป้าไทยบ้านเอ้ยเนาะ
ยังมาแม่
เฮาผัดบ่เอาหอดถุงมือมา
เพราะว่าป้าไปอุดรนะคะก็เลยซื้อผลไม้มาที่นู่นเลย
ว่าป้าถัดบ้านว่ารถมาจอดหรอบอก
รถมันจอดแล้ว
มาแล้วบนรถน้องวิว
ใช่ไม่ใช่รถลูกวิวรถแบบนี้
ก็นั่นละมาแล้วเนาะ
จอดอยู่
แต่ว่ายังไม่ได้เอาของมาลงเนาะ
แต่ยังไม่ได้เอาของมาเลย
มาแล้วนะคะเอฟ
ดอกไม้เราก็เอาไว้เนาะ
ซี
เราก็เอาดอกไม้ไว้ก่อน
เออนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ถ้าป้าเอามาก็จัดให้
สิ่งแปลกปลอมเราก็เอาออกก่อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้ก็มีรำนะคะวันนี้มีรำ
ต้นดอกอันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ
อ๋อมาถึงแต่เช้าเลยบอกป้า
ใช่เมื่อคืนเที่ยงคืนน่ะออกมาดูยังไม่มาเลย
อ้าวว่าเที่ยงคืนจะมาได้ไงป้ารอซื้อผลไม้เขาจะเปิดตอน
แต่ต้นตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ประมาณตีหนึ่งหรือตีสองอะ กลับ
กลับมาแล้วเนาะนอนแล้วค่ะคนพักผ่อน อ๋อแสดงว่ามาแต่หัวดึกเนาะ ซื้อแต่หกทุ่มแล้วก็มาเลยมั้ง
ใช่
ป้าไทยบ้านก็จะปลูกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของป้าไทยบ้านนะคะ ดูแลกับแม่ถิ่นสองคนเนาะ
ใช่ แล้วก็
เพื่อให้แม่ดาไปอยู่จุดไหนแล้ว
แม่ดาก็อยู่จุด
ไปอยู่กับยายแฮนนี่
จุดแม่ถินนั่นแหละ
อืมเปลี่ยนกันเนาะบัดนี้
ยอม เปลี่ยนตรงหย่อมนั่นแหละ
สับลองดูสับกันลองดู คุณวราพรสวัสดีจ้า
นี่นะคะเราก็
เออ
เอาออก
ถ้าแม่ทินอยู่จุดนั้นเริ่มมองมอง
โอ้ ตรงนี้ก็จะ
เราหาเฮ็ดเวียกแล้วนะแต่เศร้าคุณนะ
แต่ว่าข่อยยังไม่ได้ตัดแต่ดอกกุหลาบซื่อๆเนาะ
ใช้ดอกกุหลาบเจ้า
มันแถวนั้นแล้วมันเป็นม่วงเป็นม่วงแหละป้าบอกให้ตัดแต่ว่าข่อยยังไม่ตัด
คอยก็ยังบ่ทันได้ตัดคอยว่าสิตัดคอดมอดอยู่นะ
แล้วกัน กันไกลอยู่รถค่อยนะ
นั่นละ
ไหนไกลอยู่ไหนคะ
บัดนี้ป้าบ่ให้
ฮะ
กันไกลอ่ะ
อยู่รถ
ป้าให้ข่อยมาเฮ็ดตรงนี้นะบัดนี้
อยู่กระบะรถนะไปเอามาตัดเลย
ของหนูเอาไว้ตรงต้นนี้นั่นนะยายนี่เอาไปไว้ที่ศาลาเนาะ
เอาที่แปลกปลอมมันออกนะคะมันจะได้สวยๆ
ค่อยก็จะตัดดูคอสมอสมันไม่งามมันดอกกุหลาบหายหมดแล้ว
ถอดรถ
พอ มันขึ้นท่วมหมด
ถอนเลยนะพ่อลกทิมเราได้เนาะ
แม่น่ะแหละมันใหญ่
เอาไว้กับมันสิตายได้กุหลาบหันเจ้า
เอ้ยกุหลาบแล้วละมันสิบ่
มันงำท่วมหัวเลย เอฟซี
มันสิขึ้นบ่ได้นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้นนะคะ
ถ้ากันเอาออกแล้วก็งามละบัดนี้ แปลกปลอมข่อยก็บ่ได้เอาไว้แล้วข่อยเอาออกเบิด
เอาบาดมาทำเร็ว
ย่าหย่อมนั่นแหละ
พี่ละวันเอาต่อแล้ว พี่ละวันเอาต้นต้นคอนั่นแล้ว
อ๋อต้นคอใช่ไหม
แล้วต้นคอไม่นานหรอก
เออเอาแค่นั้นแหละ โอ้สวยแล้วนะคะ องค์ปู่กับ นี่ป้าไทยบ้านกับแม่เจ้ยนะคะดูแล ไม่นานก็จะเตียนสวย เพราะว่าป้าไทยบ้านเป็นคนที่เนาะ ทำอะไรก็โอ้ ขยันขยันทุกคนนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ไปฝั่งโน้นก่อน เดี๋ยวไป เปิดร้านก่อน เดี๋ยวเผื่อมีคนมาจะได้เข้าไปนั่งเล่นกัน เดี๋ยวจะมาถอนตรงนี้ต่อนะคะ เอฟ ซี นี่แม่เจ้ยถอนแล้วนี่สวยแล้วเห็นไหมคะนี่ เมื่อเช้านี้ หลังจากที่เรา ทำ บันไดสวรรค์เสร็จนะคะแม่เจ้ยก็ถอนหญ้า
ก็ก็จะถอนทั้งหมดเลยให้มันเหลือแต่กุหลาบแล้วก็ตกแต่งต้นใหม่ค่ะไม่เห็นดอกกุหลาบเลย
นี่ถอนหญ้าถอนหญ้าเสร็จแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็จะรอบๆขอบนี่แหละไปจนสูงสุดรานรานนางรำเลยเนาะ นี่นะคะ นี่แม่ออฟก็จะมาดูสวนนี้จะเป็นของแม่ออฟนะคะ
เอายังเอามาเล็ดแต่ว่ายังไงโอ้ยแม่ถอนทิ้งจนหมดแล้วอันนี้
โอ้
แล้วก็มีด้วยนะคะ แบบที่แบบนี้ค่ะจะไม่ออกดอกนะคะ แบบนี้ แล้วก็
ถอนถอนเลยถอน
ไม่ไม่ก็เอากรรไกรมาตัดทิ้งเลย
เออ ไอ้ดอกอันนี้แหละ ให้ดอกกุหลาบมันขึ้น
อันนี้ อันนี้นะของปลอม
แล้วก็ตัดเนาะ
ถอนเลยถอนเลยแล้วเขาจะไม่ว่าเราว่าถอนเลยถอนเลย
ได้ เพราะว่ามันแก่แล้ว แก่จัดแล้วคอสมอสน่ะ
แกแล้วบอก
แก่แล้ว เดี๋ยวมันก็ร่วงหล่นลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาอีก
เจ้าจะถอนดูสะ
<laughs> เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นดอกนี้เราก็เอาไปถอนไปปลูกได้ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันน้อยก็เลย
อยากให้ถอนใช่ว่างั้นเถอะ
อืม ถอนตรงที่ใหญ่ๆนี่แหละมันก็
มันละคอยว่าสิถอนเป็นแถวๆนี่แหละ
พอถอนได้แล้ว เออ ถอนไปเทื่อละหน่อยละหน่อยก็มันก็งามแล้วนี่ แบบนี้เอาไว้เห็นหยังนี่มันแก่แก่จัดแล้วนี่
นี่เดี๋ยว
มันก็ล้นแล้ว
มันใช้ อันโลกโลดสันเฮ้ย
แบบนี้นะมันบ่ได้เด้ ต้องเอาออกให้เบิด นี่นะคะแม่ออฟพ่อเปานะคะ ดูแลสวนทางนี้ก็สวยนะคะ สวยเหมือนเดิม
ก็จะจัดการเดี๋ยวค่อยไปเอากรรไกรที่รถก่อนป้าไทยบ้าน
เดี๋ยวก็ดอกกุหลาบก็จะแตกยอดนะคะแตกออกเยอะ
พ่อไปเอามาได้นี่เราตัดอันนี้นะเอาลุงก็ตัดทิมบนละนี่แบบนี้นะนี่อันนี้นะ
นี่นะคะ ใช่แล้ว
ไอเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าตัดทิ้งเลยมันจะขึ้นท่วมหัวนู่น
มันเป็นของปลอม โอ้มันเป็นมันเป็นเครือเนาะ
ของปลอมมันไม่มีดอก
โอ้ ไม่มีดอกก็จะเอาไว้ทำไม เอาไว้ดูทำไมเนาะมันเป็นหนาม <laughs> เอ
โอ้ยคอยกระชิลกแล้วคอนมอดกับบางต้นก็มันมันสวยงามมันอย่าง
อนะ นี่นะคะ สวยแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวมาเจอก็จะไปเปิดร้านก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อมี เอฟ ซีมา
เดี๋ยวพ่อไปเอากรรไกรมา
เดี๋ยว
เพราะว่าป้าบอกว่าตรงนี้ก็ให้เราดูแลนะคะสวนป่ายาง
เดี๋ยวเขาจะมานั่งกัน ดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ฝั่งทางนี้เนาะโอ้นี่นะคะ
ก็จะตัด
ดอกกุหลาบเราก็จะเอาออกแบบนี้
ก็ไปตัก
มันจะได้สวยนะคะ ก็เดี๋ยว
ที่มันแห้งๆจะตัดทิ้งตัดเอาเป็นเป็นมัดๆนะคะเราไปตัด
เดี๋ยวเราก็ตัดนะคะ ตัดแล้วมันก็จะแตกนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวคุณแม่จะถอนเอา
อันนี้เดี๋ยวคุณแม่ออฟนะคะแม่ออฟพ่อเปานะคะ ดูแลโซนทางนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เจ้ยไปเปิดร้านก่อนนะคะ เอฟ ซี โอ้วันนี้เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แล้วนะคะ
ทำแค่แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี อืม จะได้นั่งร้องเพลงอยู่ที่ร้าน
ให้เหลือแต่
แอดชิดนะคะร้านเสียเส้นนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นี่แม่ออฟก็จะดูแลสวนทางนี้นะคะป้าไทยบ้านแม่เจ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ